สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ สัญญาณที่จักรวาลอยากที่จะส่งให้คุณ คือเรื่องอะไร ตอนนี้หลาย ๆ ท่านเลย ได้รับสัญญาณทรายข้อความจากจักรวาล แม่หมออยากจะรู้เหมือนกันแหละว่าพวกคุณได้รับสัญญาณอะไร จักรวาลอยากที่จะส่งข้อความอะไรให้กับคุณนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้ในการอ่านคำทำนายนะคะ ไพ่ออราเคิลไว้ทีหลังนะ มาดูพลังงานของคุณจากไพ่สำรับนี้ก่อนนะคะ ไพ่นี้แม่หมอก็เพิ่งได้ใหม่มานะ แล้วก็ ที่เดิมนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะได้นะคะสำนักพิมพ์นี้นะ ไป search หากันได้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณ ขอดูพลังงานของคุณ ได้ The Fool แล้วก็ The Empress ว้าว พลังงานที่น่ารักดีมากๆ น่ารัก อบอ้อมอารี จิตใจดี มีเมตตา แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยถืออะไรมาก ไม่ชอบแบกอะไรเยอะ ปล่อยวางให้อภัยคนได้ง่าย ไม่ค่อยซีเรียส ไม่ค่อยเจ้ายศเจ้าอย่าง คุณสบายสบายใจดี สบายสบายใจดี แล้วก็ เอาจริงๆ คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิต มาก ถ้าเกิดใครเจอคุณนะเขาจะรู้สึกอบอุ่น สบายสบายอ่ะ ไม่ค่อยมีศัตรูเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีศัตรูเท่าไหร่ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีนะ มันก็มีบ้างที่คนที่จะไม่ชอบคุณ เพราะว่า แม่หมอว่าความเป็นตัวคุณอ่ะมันเป็นรัศมี มันเป็นออร่า มันเป็นประกาย ที่ทำให้คนบางกลุ่มที่เขาเป็นอย่างคุณไม่ได้ เขาก็เกิดอาการควบคุมตัวเองไม่ได้ อาจจะหาเรื่อง อาจจะมีความรู้สึกเอาไปนินทาหรืออะไรก็ได้ให้จุกจิกกวนใจคุณเล็กน้อยอ่ะ เป็นแค่นั้นแหละ The Tower สวยงาม The Tower Death มีความเปลี่ยนแปลง มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ และในความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ เรียกได้ว่ามีความท้าทายหนักมากๆ เยอะมากๆ เกิดเหตุการณ์บางอย่าง Justice Justice แล้วก็ The Wheel of Fortune สิ่งที่คุณเจอไม่มีความบังเอิญนะคะ มันเป็นโชคชะตา ถ้าคุณจบความสัมพันธ์จากใคร ถ้าคุณมีปัญหากับใครสักคนหรือเจอเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันเนี่ยทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในอีกทิศทางหนึ่งเลยเนี่ย ให้รู้ไว้เลยนั่นมันเป็นทิศทางที่ดีของคุณ ตอนแรกอะทุกๆคนนะ ถ้าเจอความเปลี่ยนแปลงอะเราจะรับไม่ได้ เพราะเราไม่ชินกับสถานการณ์ใหม่ มันเป็นความรู้สึกที่เราไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวเท่าไหร่ พอมีไอ้ความเคยชินเก่าๆมันถูกพังทลายไปเนี่ย ไม่ว่าความเคยชินนั้นมันจะดีหรือไม่ดีนะ พวกเราทุกคนอ่ะมนุษย์ทุกคนมีความสั่นไหว สั่นคลอน กับอารมณ์และความรู้สึก มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นน่ะ ในช่วงเนี้ยอาจจะจิตใจอ่ะ หวั่นไหวบ้างอะไรบ้างก็ให้รู้ไว้เลยว่า ไม่มีอะไรที่จะ แย่กว่านี้ไม่มี มันไม่ใช่ชีวิตที่จะไปแย่ลงไม่ใช่นะ เพราะว่า10ไม้เท้าอ่ะ แม่บอกที่ว่าประสบการณ์ของคุณน่ะ จะทำให้คุณได้เติบโต ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นการ transform ตัวเอง ไปสู่ทิศทางใหม่ที่ดีกว่า แต่ในความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อย่างที่บอกไปไม่เคยชินมันอาจจะเป็นความท้าทายที่ค่อนข้างหนักสำหรับคุณ แต่ให้คุณรู้ไว้เลยนะคุณผ่านไปได้อยู่แล้ว Justice กับ The Wheel of Fortune อ่ะมันเป็นโชคชะตามันเป็น The Hermit เนี่ยคุณต้องเรียนรู้อ่ะ The Hermit คุณต้องเรียนรู้เป็นโชคชะตาที่คุณจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะเติบโต แน่นอนได้สำรับเป็น10เหรียญด้วยอ่ะความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะ ชีวิต ของเจ้าของคลิปนี้นะ คุณจะได้เติบโตเข้มแข็งมั่นคงกว่าเก่าเยอะ ถ้าคุณได้ยินข้อความแรกเลยเนี่ยที่อยากจะส่งถึงคุณอ่ะอย่าหวั่นไหวอย่าสั่นคลอน อย่าลังเลอย่าสงสัย คิดอย่างเดียวเลยว่า ฉันจะต้องเติบโตแน่นอน ไม่ว่าสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงนั้นจะทำให้คุณเสียน้ำตาขนาดไหนเหนื่อยขนาดไหนทุกข์ใจขนาดไหนก็ตามบอกกับตัวเองว่าหลังจากนี้ต่อไปชีวิตดีขึ้นแน่นอน แล้วมาดูว่าจักรวาล อยากส่งสัญญาณใดให้กับคุณ Queen of Swords เด็กถือดาบ Page of Swords อุ๊ ไพ่ใบนี้เป็น The World เดี๋ยวขอปิด The World ปิด The World เป็นหนึ่งดาบ สิ่งที่จักรวาลอยากจะส่งสัญญาณกับคุณนะ The Magician จักรวาลอยากจะบอกว่า คุณเป็นคนฉลาดมาก มีไหวพริบ คุณไปต่อได้เพียงแค่คุณตัดเรื่องบางเรื่องที่มันไม่ เป็นประโยชน์อะ พูดง่ายๆว่าตัดเรื่องบางเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์กับคุณน่ะ ไม่ต้องไปสงสัยว่าชีวิตหลังจากนี้จะเป็นยังไงทำปัจจุบัน เพราะความสงสัยทำให้เราลังเลความสงสัยทำให้เราไปอยู่ในอดีตหรืออยู่ในอนาคต ดังนั้นเด็กถือดาบเนี่ย เด็กถือดาบใบนี้คือวางดาบลง คุณวางดาบลงคุณวางความคิดความสงสัยลงซะ ไม่ว่าคุณจะกำลังสงสัยว่าตัวเองจะไปยังไงต่อ ชีวิตมันจะไปยังไงต่อเดินทางนี้มันจะถูกต้องไหมมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไหมนู่นนี่นั่น วางความสงสัยลงแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ The World กับหนึ่งดาบชัดเจนกับตัวเอง แม่หมอรู้ได้เลยว่าตอนนี้คุณเหมือนรู้แล้วล่ะว่าฉันจะทำยังไงฉันจะเป็นยังไงฉันจะไปต่อยังไงไม่ได้อยู่ในช่วงของความที่จะต้องมานั่งเสียใจอะไรแล้วอะมันผ่านสถานการณ์นั้นมาแล้วมัน transform ตัวเองแล้ว มองกระจกนะมองกระจกแล้วมองหน้าตัวเองว่าเธอเก่งมากนะ เธอผ่านมาได้เธอเก่งมาก ต้องบอกตัวเองแบบนั้นเพราะไพ่ราชินีถือดาบเนี่ยเก่งจริงๆแล้วตัดมาได้แล้วเราก็ไม่แคร์ no สน no care เลยใครอยากจะไปไปใครอยากจะอยู่อยู่ใครอยากจะชอบชอบใครไม่อยากชอบก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาของคุณคุณต้องเป็นอย่างแบบนั้นและถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นพลังงานของเจ้าของคลิปถ้าคุณเป็นแบบนั้นนั่นแหละเป็นสัญญาณที่จักรวาลอยากจะบอกว่า คุณเป็นคนเก่งคุณได้หันกลับมาหาตัวเองละคุณใส่ใจตัวเองได้มากพอ เพราะไม่แคร์ละ แคร์คนอื่นมากพอแคร์คนอื่นมากไปอ่ะทำให้ทุกข์ เพราะเราเปลี่ยนใครไม่ได้เราแคร์เราจะทำให้ตามใจคนนี้อ้าวอีกคนนี้ก็บอกไม่ได้อ้าวทำตามใจคนนี้คนนี้ก็บอกไม่ได้ปวดหัว ดังนั้นตามใจตัวเองเถอะ และในการตามใจตัวเองเนี่ย คำพูดคำนี้พูดแบบผู้ใหญ่นะ ไม่ได้พูดเด็กๆแค่พูดเด็กๆตามใจตัวเองเนี่ยก็จะแบบมีดราม่าขึ้นมากับแม่หมอเลยว่าไม่ได้ตามใจตัวเองมันจะเป็นเรื่องทุกเรื่องเราต้องเป็นผู้ใหญ่ตามใจตัวเองในที่นี้หมายถึงเราอยากมีความสุขความสบายใจอะ เราก็จะต้องมีความสุขความสบายใจการตามใจตัวเองแล้วทำให้เกิดทุกข์มันก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าผิดทาง คำพูดที่แม่หมอบอกตามใจตัวเองเป็นแบบผู้ใหญ่เนี่ยคือหันกลับมา save ตัวเอง หันกลับมา save ตัวเองไม่ได้เราทำเพื่อตัวเองบ้าง คุณอาจจะทำเพื่อคนอื่นมาตลอด take care คนอื่นมาตลอดแคร์ความรู้สึกคนอื่นมาตลอดหลังจากนี้จะต้องแคร์ความรู้สึกตัวเอง เพราะมันจะได้ไปต่อคุณไม่ได้เป็นคนใจร้ายหรอกการตามใจตัวเองไม่ได้เป็นคนใจร้ายแต่เป็นการเติมพลังให้กับตัวเองเพื่อไป ช่วยเหลือหรือสร้างสรรค์สิ่งดีงามต่อไป The Magician คุณเป็นคนที่ เก่งหลายเรื่องเก่งหลายอย่าง และจักรวาลก็อยากจะบอกว่า ทำต่อไปเถอะสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจตอนเนี้ย คุณกำลังคิดอยากทำหลายๆอย่างอยากเก่งหลายๆอย่าง มันอาจจะยังไม่ได้เก่งได้หลายๆอย่างในทีเดียวแต่พยายาม The Magician เนี่ยเขาพยายามนะเหมือนนักวิทยาศาสตร์ เขาเป็นคนที่มีความพยายามอาจจะต้องช่วงของการทดลองลองนู่นลองนี่ลองนั่นให้คุณลอง ว่าถ้าชีวิตที่ดีมันต้องเป็นแบบนี้ไอ้ชีวิตที่มันไม่ดีที่ผ่านมาเราเป็นแบบไหนทบทวนตัวเองทุกอย่าง เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าชีวิตที่ดีมันเป็นแบบไหนถ้าเราได้แต่ว่าคิดเฉยๆว่าฉันจะมีชีวิตที่ดีอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้หันกลับมาทบทวนเลย มันก็อาจจะไปได้ช้าแต่ถ้าเราทบทวนปุ๊บเราเห็นจุดอ่อนจุดด้อยจุดเด่นอะไรของเราเราก็ใส่เข้าไปจุดอ่อนเราก็ลดให้มันน้อยลงเราก็รู้ว่าจุดอ่อนตรงนี้มันของเราเป็นแบบนี้เราก็เลี่ยงที่จะไปเจอเหตุการณ์นั้น จุดเด่นของเราคืออะไร ผุดมันขึ้นมาขุนมันขึ้นมาความสามารถศักยภาพของเรามีแบบไหนขุนมันขึ้นมา นั่นแหละคือการที่คุณจะต้องใส่ใจความรู้สึกของตัวเองอารมณ์ความรู้สึกและทุกอย่างเลยภายในตัวของคุณ คนเก่งที่เป็นหัวกะทิคนหนึ่งกำลังจะได้เกิด คือคุณ กำลังจะได้ ประกาศตัวเองให้กับโลกใบนี้ ใครก็ตามที่ไม่เห็นคุณค่าของคุณอ่ะช่างเขาเถอะ เบื้องบนโลกใบนี้พระแม่ธรณีเบื้องบนอะไรก็แล้วแต่ที่เรานับถือ เขาเห็น ยิ่งพระแม่ธรณีก็เป็นประจักษ์พยานให้กับพวกคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะมีเพศไหน ฐานะทางการเงินการงานเป็นแบบไหนท่านเห็นหมด ความดีใครไม่เห็น อย่างน้อย พื้นธรณีนี้เห็นพระแม่ธรณีเห็น แม่ไก่อา แต่เราจะเรียก ท่านเห็นท่านเป็นพยานมั่นใจตรงนั้นเถอะ ดังนั้นถ้าเรามั่นใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเรามีความสุขมีความสบายใจใครเขาไม่ให้เครดิตอะไรคุณเลยว่าคุณเก่งนะอะไรก็ช่างเขา ยิ่งคนถ้าพยายามหลีกเลี่ยงการให้เครดิตคุณน่ะแสดงว่าเขาไม่กล้าที่จะยอมรับความเก่งของคุณเพราะเขาประมาทคุณไว้เขาสบประมาทคุณไว้ ก็ปล่อยเขาไปนะ และจักรวาลอยากจะบอกอะไรอีกคะ สามดาบ อัศวินถือไม้เท้า สองดาบ แล้วก็ราชาถือเหรียญ เก้าไม้เท้า จักรวาลอยากจะบอกว่าให้คุณ โอเคมันเสียใจอ่ะให้รู้ว่าโอ้ฉันเสียใจ เราหนีมันไม่ได้อ่ะบางครั้งอ่ะมันเกิดแล้วให้มันดับไปนะเดี๋ยวยังไงคุณไม่ให้ดับเดี๋ยวมันก็ต้องดับอยู่แล้วมันเป็นธรรมชาติของการแปรผันในโลกมนุษย์ใบนี้ คุณเสียใจได้คุณร้องไห้ได้ แต่คุณจะต้องเข้มแข็งด้วย ปาดน้ำตามือใครที่ปาดน้ำตาให้กับเรา แม่หมอเชื่อได้ว่าไม่มีใครเอามือมาปาดน้ำตาเราแล้ว ช่วงอายุที่เราจะต้องฟันฝ่า มือเราเองนี่แหละที่ปาดน้ำตาตัวเอง ดังนั้นคนที่ต้อง take care มากที่สุดคือตัวเอง อย่าให้ตัวเองต้องเสียน้ำตา เหมือนเรารักใครสักคนหนึ่งอยู่อะลูกๆเราหลานเราใครก็ได้อะเขาร้องไห้เราเอามือเราเนี่ยไปปาดน้ำตาให้กับลูกหลานเรา แล้วเราก็บอกเขาซะแบบนิ่งเสีย อย่าร้องไห้นะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะไม่เจ็บหรอกนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องบอกตัวเองได้แบบนั้นเหมือนกัน ไม่ต้องรอคอยใคร ไม่มาบอกได้เลยเราไม่ต้องรอคอยใครมาปาดน้ำตาให้เราเห็นใจเราไม่มีหรอก ไม่มี เขาเข้าใจเราเขาเห็นใจเราเราโชคดีมากๆเขาก็โอเคแค่นั้นแต่เขาไม่ได้เห็นใจหรือเข้าใจเรา 100% บางครั้งถ้าเขาเห็นเราร้องไห้มากๆเขาพลอยเศร้าไปด้วยแล้วเขาพลอยพลังงานตกไปด้วยซ้ำอ่ะ มั่นใจในตัวเองว่าเราเป็นคนเก่ง ฉันนี่แหละปาดน้ำตาตัวเองมือที่พยุงขาที่พยุงให้ฉันลุกขึ้นแล้วเดินต่อมันก็คือขาของฉัน นั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะต้องหันกลับมารักตัวเองและมั่นใจตัวเองให้มากๆจะได้ไปต่อ คุณจะได้ไปต่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ passion แบบจัดเต็มอะใครก็หยุดไม่ได้เพียงแค่ตัดสินใจ กล้าที่จะตัดสินใจว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรและสิ่งที่คุณไม่ต้องการคืออะไร เส้นทางชีวิตของคุณโชคชะตาชีวิตของคุณมีThe Tower Death The Wheel of Fortune แล้วก็สองดาบด้วยเนี่ยเป็นช่วงของการตัดสินใจเนี่ยแหละช่วงนี้แหละเป็นสัญญาณที่จักรวาลส่งมาเป็นทรายหรือสัญญาณที่จักรวาลส่งมาว่า คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณอาจจะทำพันธสัญญา เป็นโซแพนอะ ไว้แล้วว่าฉันจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้นะแล้วพอถ้าฉันเจอเรื่องแบบนี้ได้ไอ้ฉันเจอเรื่องแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ฉันจะไปในทิศทางไหน อยู่ที่คุณ จะตัดสินใจแม่หมอเชื่อได้ว่า ในใจของคุณอะ 80% คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะไปทางไหนแต่เพียงแค่อีก 20% กับเด็กถือดาบเนี่ยมันเป็นความหวาดระแวง ความสงสัยไม่ผิด แต่อย่าให้มันเยอะขึ้นมันจะทำให้คุณอยู่กับที่และไม่กล้าที่จะ action ไปเถอะชีวิตไม่มีอะไรเสียหรอกถ้าเราเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างสมมติเราเจอความเปลี่ยนแปลงเราเจอข้อผิดพลาดในชีวิตเนี่ย เราก็เริ่มต้นใหม่ได้ มนุษย์ทุกคนรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะเราเริ่มต้นใหม่ ทุกเช้าเราได้เริ่มต้นใหม่อยู่แล้วเหตุการณ์เมื่อวานนี้มันเกิดขึ้นแบบแย่มากๆเลยพอเช้าปุ๊บมันเริ่มต้นใหม่ เมื่อเดือนที่แล้วแบบโอ้โหขายไม่ดีมากๆเลยพอเดือนนี้ขายดีฉันเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่คุณต้องให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของคุณเป็นราชาถือ เหรียญมั่นคง มั่งคั่งอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นภายในและก็ภายนอกจิตใจอ่ะ คุณจะได้มีโอกาสที่จะมั่นคงมั่งคั่งในอนาคตข้างหน้าความเปลี่ยนแปลงนี้เป็นฐานสำคัญที่จะให้คุณเข้มแข็งขึ้นหนักแน่นขึ้นมั่นคงขึ้น ก้าวไม้เท้าบอกได้เลยว่าอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก้าวไม้เท้าจะทำให้คุณได้เป็นคนที่เก่งเพราะว่าคุณผ่านความบอบช้ำมาแล้ว เยอะมากมายเหลือเกินแต่ก็ยังสู้ต่อยังไปต่อ นั่นแหละคือสัญญาณที่ บอกว่าคุณคือเป็นคนที่อดทนมาก คุณผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเนี่ยเพื่อรอวันที่คุณประสบความสำเร็จ มันต้องมี คุณไม่ได้ถอดใจไปตั้งแต่แรก ที่เจอปัญหา ตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นตั้งแต่ช่วงเด็กๆมันมีปัญหามาตลอดอยู่ในช่วงของการตัดสินใจหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตตลอดเวลาแต่คุณก็ผ่านมาได้ถึงขนาดนี้ ดังนั้นแสดงว่าจักรวาลบอกว่าคุณกำลัง เพื่อเพิ่มระดับหรือเลเวลของตัวเองเข้าไปสู่เป้าหมายของคุณ คุณกำลังรอคอยเป้าหมายที่สูงส่งที่สุดในตัวคุณ เจ็ดไม้เท้า ว้าว สวยงามมากๆ 6ไม้เท้าคือไพ่แห่งชัยชนะ แล้วก็4ถ้วย 4ถ้วย ขอขยาย4ถ้วยหน่อยนะ 4ถ้วยคือเด็กถือเหรียญ The Magician แล้วก็6ถ้วย บางคนนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่า ใต้สำรับเป็น10ถ้วย อาจจะรู้สึกว่าแล้วฉันจะขุนเงินขึ้นมาใหม่ได้ไหมเนี่ย เรื่องการเงินมันจะมั่งคั่งไหมเนี่ย ยังมีความรู้สึกกังวลใจอยู่ ในเรื่องของการเงินกับความมั่งคั่ง บางคนก็ อาจจะไม่ได้ยึดการเงินมากเท่าไหร่แต่อยากขอความสบายใจอ่ะ มันน่าเบื่อเหลือเกินที่จะต้องมาคอยวางแผนการเงินตลอดคืออยากโฟอ่ะ ไม่ต้องกังวลแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ต้อง มีได้แม่หมอก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะทุกคนเราต้องมีอยู่แล้วเนาะ แต่พอเรารู้สึกแบบนี้ปุ๊บเราต้องตัดอ่ะ เราต้องตัดอ่ะ เพราะความรู้สึกแบบนี้เราจะตอบตัวเองได้เลย มันเป็นความรู้สึกที่ลบๆ มันเหมือนพลังเราหายเนาะ เหมือนแบตเราจะหมดอ่ะ ถ้าเรารู้สึกกังวลว่ามันจะเป็นยังไงนะ ลองฟื้นฟูตัวเองสิ ลองฟื้นฟูตัวเอง มัน ไม่ได้เขาเรียกว่า ยอดเขาเอเวอเรสต์หรือเส้นชัยอ่ะ จากจุดเริ่มต้นจนไปถึงจุดเส้นชัยเนี่ย มันก็ต้องมีระหว่างทางอ่ะ ระยะทางที่กว่าเราจะไปถึงอ่ะ ต้องใจเย็นๆ เราต้องเจออะไรเยอะแยะ สมมุติ คุณวิ่งแข่งแล้วกัน คุณวิ่งแข่งเนี่ย กี่เมตร กี่เมตรดีล่ะ 300 เมตรก็ได้อ่ะ ในอีช่วงตั้งแต่จุดสตาร์ทไปถึงเส้นชัยเนี่ย คุณต้องเจอคู่แข่ง เขาเบียดเลนคุณไหม คุณไปตกตรงเลนตัวเองไหม แล้วช่วง speed ช่วงเร่ง ช่วงที่เจ็บ ช่วงที่เข็นเขี้ยวเนี่ย มันเป็นช่วงนี้ของคุณ คุณก็จะต้องยอมรับและสนุกกับเส้นทางชีวิตของคุณ เพราะว่าเส้นชัยของคุณมันอยู่ตรงหน้า ความสำเร็จของคุณอยู่ตรงหน้าคุณ ให้คุณรู้ไว้เลย คุณจะมีความสุข มีความสบายใจได้จากการปล่อยวาง จากการปล่อยวางแล้วสนุกกับการใช้ชีวิตซะ เป็นตัวของตัวเอง คุณเป็นคนที่มีความพยายามที่จะ อยู่ในจุดของตัวเองนะ เรียกว่ามีความพยายามเลย ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดของตัวเองเท่าที่ควร เพราะมัว take care ครอบครัว take care คนอื่น take care คนรอบข้าง หลังจากนี้ต่อไปแบ่งเวลาในการ take care ตัวเอง ไม่ใช่แบบโอ๊ยฉันไม่เอาใครเลย มันไม่ใช่นิสัยของคุณอยู่แล้ว ยังไงซะคุณก็ทิ้งคนรอบข้างของคุณไม่ได้อยู่แล้ว คุณต้องใส่ใจเขาอยู่แล้ว แต่คุณจะปล่อยวางได้ง่าย คุณจะปล่อยวางกับเขาได้ง่าย นั่นแหละคือส่วนที่จักรวาลอยากจะส่งสัญญาณให้กับคุณว่า ไม่ต้องห่วงคุณไปถึงเส้นชัยอยู่แล้ว ต้องมีความพยายามมันอาจจะช้าสักหน่อยนะ แต่ในระหว่างทางมันสนุกแน่นอน ถ้าได้อะไรมาง่ายๆนะประสบการณ์ไม่มีเลย มันก็เดี๋ยวมันก็ไปอะอะไรที่มันได้เข้ามาง่ายๆอะมันเดี๋ยวมันก็ไป เพราะคุณจะไม่เห็นคุณค่าของมัน แต่อะไรที่มันได้จากความพยายามของคุณคุณจะเห็นคุณค่าของมัน แล้วคุณจะรู้ว่ากว่าจะได้มามัน มันต้อง แลกด้วยหลายๆอย่างแต่สิ่งที่คุณได้อะกว่ามูลค่าที่ คุณเป็นนะมันคือประสบการณ์ ไม่มีสมมติคุณทำอาชีพใดอาชีพหนึ่งแล้วกว่าคุณจะได้เงินมาเนี่ยนะ บางทีได้เงินมาปุ๊บเนี่ยบางทีเงินตรงนั้นก็หมดไปเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราไม่เห็นคุณค่าของช่วงของการ action แต่ถ้าทุกวันน่ะเงินน่ะคือปลายเดือนละอ่ะยกตัวอย่าง ถ้าคุณเห็นคุณค่าของการ action ในระหว่างวันที่คุณหาเงินน่ะ ฉันใส่ใจ ศักยภาพของตัวฉันฉันใส่ใจความรู้สึกกับงานที่ทำลงไปใส่ใจมันทุกวันทุกวัน สิ่งที่คุณได้ที่ไม่มีอะไรที่จะหมดไปเลยมันคือประสบการณ์ คุณฝึกฝนฝีมือคุณมีประสบการณ์ในงานนั้น โดยที่ไม่มีสิ่งใดมาพรากประสบการณ์นั้นให้หายไปได้ มันจะอยู่กับเนื้อกับตัวคุณนี่คือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดแล้วเงินก็คือผลพลอยได้ยิ่งเรามีประสบการณ์ยิ่งเราเห็นคุณค่าของตัวเองมากเท่าไหร่เงินจะมากเท่านั้น มากเท่าประสบการณ์ของเรา บางคนไม่รู้เลยว่าเฮ้ยฉันจะมีโอกาสได้เงินแสนเหรอเดือนนึงฉันจะมีโอกาสได้เงินเดือน 100,000 บาทเหรอโดยที่ไม่รู้เลยจน แม่หมอจะยกตัวอย่างนะมีคนคนหนึ่งที่เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะมีโอกาสได้เงินเดือน 100,000 ทั้งชีวิตของเขาเขาได้ เต็มที่เลย 30,000 40,000 ได้มาเท่าไหร่ก็เหมือนจะพอดีพอดี พอวันนึงเขาสะสมประสบการณ์เขาใส่ใจความรู้เขาหันมา เขาเรียกว่า สร้างศักยภาพตัวเองแล้วสนุกกับศักยภาพตัวเองสนุกกับงานที่ทำการ action ลงไปเนี่ยทำทุกวันโดยที่ไม่ได้นึกถึงเรื่องเงินเลยจะพอไม่พอแต่ก็ทำไปตลอดเวลาใส่ใจแล้วก็อินกับการ action ของตัวเองมีความสุข วันหนึ่งเขาได้เงินเดือน 100,000 บาท แล้วเขาก็มารู้เนื้อรู้ตัวทีหลังเลยอ่ะ ฉันได้ 100,000 บาทแบบว้าวมากๆแต่เป็นการว้าวที่แบบ ไม่ได้แบบ ตื่นตระหนกกระโดดดีใจแจ็คพอตอะไรอย่างเงี้ยเขารู้ว่านี่คือความสามารถ ตัวคุณก็จะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน และมาดู ทรายสัญญาณจากจักรวาลที่ จะส่งให้คุณนะคะจากไพ่สำรับนี้ ว้าว คริสตัล สัญญาณจากจักรวาล1111แล้วก็1212เป็นข้อความที่เป็นทรายและเป็นสัญญาณจริงๆนะ จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณอะไม่มีความบังเอิญอย่างที่บอกไปช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการเยียวยา ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงการทบทวนตัวเองแล้วหันกลับมาเยียวยาตัวเองเหมือนซ่อมอะ ช่วงการซ่อมแซมจิตใจและร่างกายของเราไม่ใช่ช่วงถดถอยนะมันจะเป็นช่วงของการซ่อมแซมทบทวนรักษาจิตใจรักษาทุกอย่างเลยที่มันเกี่ยวข้องกับเรา คอยดูสัญชาตญาณคอยดูสัญญาณ คอยดูสัญญาณจากจักรวาลด้วยสัญชาตญาณของตัวเอง คุณจะเห็นสัญญาณอะ1 1 1 1 1 2 1 2 1 4 1 4อะไรอยู่ตลอดเนี่ยนะ อันนี้เป็นเทคนิคของแม่หมอนะ แม่หมอ ไม่ได้หาความหมายเพราะวันหนึ่งบางครั้งอะแม่หมอก็เจอแบบทั้งวันอะตัวเลขไม่ได้ซ้ำอะ แต่เป็นตัวเลขที่เดี๋ยวสมมติ1111เนี่ย เห็นละแล้วก็มา181817คือตลอด ทุกครั้งอะที่มองนาฬิกา2121อะไรอย่างเงี้ยจนเราไม่รู้เลยว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรจนวันนึงเรามาเข้าใจเลยว่าเขาติดต่อกับเราอยู่เขารู้การกระทำของเราอยู่ เขามาบอกและยืนยันว่านี่แหละถูกต้องละ การคิดแบบนี้แหละถูกต้องละ ชีวิตที่กำลังทำอยู่วันนี้โอเคใช้ได้เลย เหมือนให้เราไม่เหงาเหมือนให้เรารู้สึกว่าเราไม่โดดเดี่ยว แล้วไม่เฉพาะเราไม่ต้องไปนั่งจ้องนาฬิกานะมันบังเอิญคือเห็นแป๊บพอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมามันก็เจอเลย บางทีวันทั้งวันแต่ตัวเลขอาจจะแบบว่า ซ้ำนะแต่จะเป็นซ้ำอีกตัวเลขนึงอย่างเงี้ย ตอนแรกก็ไปหาความหมายโอ้อีลุงตุงนางไปหมดแต่เทคนิคของแม่หมอก็คือให้รู้ไว้เลยว่าจักรวาลกำลังบอกว่าเรากำลังมาถูกทาง สิ่งไหนควรหยุดก็ควรหยุด สิ่งไหนเส้นทางนี้มันไม่โอเคนะควรระวังนะก็เราก็ต้องดูให้ดีว่าเราจะมีสัญชาตญาณข้างในแหละ อะไรที่อารมณ์แล้วกันนะอารมณ์ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีเรารู้สึกไม่โอเคเลยอ่ะก็แสดงว่าเรื่องนั้นยังไม่ควรทำยังไม่ต้องไปบีบคั้นตัวเองทำถ้าหงุดหงิดถ้าอารมณ์โมโหเนี่ยทำอะไรมันก็จะไม่ work อ่ะให้ผ่อนคลายตัวเองก่อน ผ่อนคลายตัวเองก่อนให้อารมณ์ดีก่อนแล้วค่อยไปทำ อย่าทำโดยที่อารมณ์ยังไม่ดี นะคะให้เป็นเรื่องแบบนั้นเลยอย่าทำโดยที่อารมณ์ไม่ดี เพราะสิ่งที่มันออกมามันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ คุณมีเป็นคนที่มีสติปัญญาเป็นคนที่ น่าจะมีความรู้มีการตื่นรู้แล้ว มีการตื่นรู้แล้วแต่การตื่นรู้ของพวกเราทุกๆคนเนี่ยมันจะต้องตื่นไปเรื่อยๆอะ จนกว่าจะหมดวาระบนโลกมนุษย์ใบนี้ไม่มีใครว่าฉันตื่นแล้วฉันเหนือกว่าคนอื่นฉันตื่นแล้วฉันแค่นี้เธอยังไม่ถึงฉันถึงไม่ใช่ถ้าคนตื่นแล้วไม่ตัดสินใครเลย ไม่ตัดสินอะไรเลยสนุกมีความสุขกับผู้คนมากมาย เขากำลังสนุกกับชีวิตของพวกเขาคุณก็รู้แบบนั้นถึงเขาจะมีความรู้มากน้อยแค่ไหนเขาก็สนุกกับชีวิตของเขาถึงเขาจะทุกข์ใจนั่นก็คือโซแพนของเขา คือช่วงเวลาของเขา แต่สำหรับคุณ คุณจะต้อง โฟกัสที่ตัวเอง ตอนนี้ฉันกำลังต้องการเยียวยา ก็ฟังเพลงสบายๆฟังคลื่นฟังเสียงดนตรีอะไรก็ได้ ฟังเสียงลมเสียงฟ้าเสียงธรรมชาติคือได้หมดเลยอ่ะคุณ ได้หมดเลยเมื่อก่อน แม่หมอได้ยินเสียงฟ้าร้องแต่กลัวมากกลัวแต่เดี๋ยวนี้พอได้ยินเสียงฟ้าร้องมันรู้สึกมหัศจรรย์อ่ะ รู้สึกว่าเฮ้ยธรรมชาติเขาสร้างอะไรด้วยมหัศจรรย์มากๆ ก็เลยไม่กลัวพอเราเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนทัศนคติมันมีความสบายใจทั้งหมด ก็ให้คุณเป็นแบบนั้นนะคะก็วันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณทุกๆคนเลยนะคะใครที่เข้ามาฟังแม่หมอจนถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วก็ถ้ามันโดนใจหรือมีประโยชน์ก็คอมเมนต์บอกแม่หมอได้เพราะพวกคุณคือกำลังใจที่แม่หมอบอกกดไลค์ให้แม่หมอหน่อยนะคอมเมนต์บอกแม่หมอหน่อยนะคือกำลังใจที่บางครั้งอ่ะ แม่หมอก็ต้องผ่านช่วงเวลาที่แบบว่ามันเป็นช่วงของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เส้นที่มันอย่างเงี้ยจืดเนี่ย เส้นที่แบบตรงอ่ะแม่หมออยากจะมีการ action อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณส่งสัญญาณให้แม่หมอแบบนี้ก็มีกำลังใจที่จะแบบ action ต่อไปต่อประมาณนั้นแหละค่ะ ขอบคุณนะคะในการติดตามรับชมรับฟัง คุณคือเพื่อนที่ดีของแม่หมอแล้วก็หวังอย่างยิ่งแม่หมอจะเป็นเพื่อนที่ดีของคุณเช่นกันขอบคุณมากค่ะ